ค่ะพี่พรพิรุณนี่เป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากดิฉันคิดว่าพวกเราต้องให้กำลังใจแกอย่างเต็มๆอีกรอบนึงนะคะ ด้วยหัวใจอย่างแท้จริงนะคะแก สู้ทนฟันฝ่าอาชีพนักแต่งเพลงนี้ไม่ร่ำรวยนะคะลำบากเพราะว่ามันไม่มีงานที่ว่าสม่ำเสมอแล้วจะโดนขวากหนามโดนคนแกล้งไอ้อะไรนะมือไม่พายเอาข้าวลาน้ำสารพันที่แกจะเจอนะคะแต่ก็ยืนหยัดด้วยฝีมือมา นับกี่ปีแล้วเนี่ย40-50 ปีแล้วนะคะน่ายกย่องมากเลยค่ะหนูขอชื่นชมค่ะและในโอกาสนี้นะคะหนูก็ขอมอบไมค์คืนให้กับทางงานได้เลยค่ะหนูก็ไม่รู้จะเดี๋ยวจะกินเวลาเข้าไปต้องเก็บไว้ตอนคนสุดท้ายอาจารย์ยังไปไม่ได้อะน้ำพริกน้ำพึ่งอย่าเพิ่งกิน
ค่ะขอขอบคุณดร.
ได้ได้
ดาวใจไพจิตรมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านนายกค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ ท่านนายกสมาคมเราจะมอบของที่ระลึกให้กับคุณดาวใจไพจิตรนะคะ วันนี้เราก็ได้รับฟังเพลงตั้ง4เพลงนะคะเพราะมากเลยค่ะเพลงพวกนี้หนูร้องแต่เด็กๆอะค่ะ ตอนนี้ก็จำเนื้อได้อยู่ก็ร้องได้ชอบค่ะเป็นคนสวยค่ะพี่ดาวใจเขาเป็นคนสวย ค่ะจะขอแทรกนิดนึงนะคะรุ่น 14/2 ค่ะและคุณสุปราณีนะคะบริจาคให้กับสมาคมของเรา 5,000 บาทนะคะ เป็นไงคะวันนี้ความสุขอิ่มเอมกันทั่วหน้านะคะแล้วก็สนุกเฮฮากันได้นะคะเรา ได้รับความ ช่วยเหลือนะคะจากวงดนตรีของเรานะคะชื่อวงนภาอากาศค่ะนำโดยเรืออากาศตรีพิทักษ์ไพบูลย์ค่ะค่ะท่าน ขอเสียงปรบมือขอบคุณเป็นกำลังใจขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้บรรเลงได้ดีมากเลยค่ะเพราะ นะคะก็งานวันนี้ก็เสร็จถึงตอนช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขอขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนกับสมาคมศิษย์เก่าของเรานะคะขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะคะและก็ทุกฝ่ายค่ะที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมาได้และกิจกรรมอื่นๆของสมาคมคณะกรรมการของเราก็มีความเต็มใจทุ่มเทเพื่อจะนำสิ่งดีๆเหล่านั้นมาให้กับสมาคมของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพนะคะทุกๆท่านนะคะที่ให้ได้มาร้องเพลงกับเราวันนี้นะคะแล้วก็อาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลเช่นกันค่ะ เราก็ขอจบท้ายนะคะจะลากันนะคะด้วยเพลง บรรเลงนะคะของชมรมดนตรีไทยนะคะในเพลงความสุขความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุดค่ะขอให้ทุกๆท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ